สวัสดีครับตอนนี้กับรายการ Galaxy TV และตอนนี้กับเกม Minecraft นะครับ กับมอดที่มีชื่อว่า Ore Spawn นะ อ่า วันนี้ก็จะมาเล่น Minecraft Ore Spawn อีกแล้ว วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้ก็จะมาทำชุดของ Black Panther ครับ อือหือ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวดองเนี่ย โอเค สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ต้องเตรียมแป๊บหนึ่งนะ ขอเตรียมวัตถุดิบก่อน ต้องทำ อ่า อะไรวะ Black Coat อะ Black Coat มันต้องการ Black Wool Black Wool มันต้องใช้ปลาหมึกอะ เออเนี่ย Ink Sac Ink Sac อ่า มันต้องใช้ Ink Sac ครับ แล้วก็ไปกองไก่เหมือนเดิมอะ เอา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 มันบั๊กนะเนี่ย เออ ไม่ว่าบั๊กซะแล้ว เออ มันก็บั๊กจริงๆอะ ก็หาหากันไปนานนะกับเกม Minecraft อะไม่ไม่เออ ก็ Minecraft นั่นแหละ แต่ Minecraft Ore Spawn นะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีอะเป็นหวัด <laughs> โอเคครับ ก็ทำ อ่า Black Coat เรียบร้อยแป๊บนึงขอเตรียมของก่อนนะ โอเค Black Coat แล้วก็ใช้ Block of Gold อีกบล็อกสองบล็อกนะ โอเค ต่อไปก็ใช้ อ่า High Technology ฮะ สองอัน แล้วก็ Vibranium สอง แล้วก็ เออ สาม เออ เอามาหมดเลย แล้วก็เรียบร้อยแล้วเหรอ ทำไมง่าย ง่ายอะไรอย่างนี้ อย่างนี้ ชึบ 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 โอเคได้หมวก Black Panther ง่ายจังเลยแฮะ เพราะเรามีกล่องไก่นั่นเองนะ โอเคอะ อัน อ้อกางเกงง่ายสุดนะตอนเนี้ย ไม่ใช่เหรอ ทำไมทำไม่ได้หรือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอดูก่อน โอเค มีคนมาโจมตีโจมตีนั้นอะสแตนลีย์ เอาวะเธอเอาไม่ไม่ได้ใส่เกราะ ลืมฮะ เราใส่ชุดแคปแคป แคปเทียนอเมริเกียน บางอ่านมาตีสแตนลีย์เอาสแตนลีย์ตายเลย <laughs> เอาอยู่นี่อยู่นี่เอาสแตนลีย์เข้าบ้านเลยอะ อ๋อผมไม่ได้ลง mod ดามดูดูว่าเลือดเลือดเท่าเหลือเท่าไหร่ มันไม่ได้เล่นนานอ่ะอ่า น่าจะใช้ Obsidian หรือว่า Block off Block off ไอไม่ใช่ Block off ดิ Black Black Iron off เออเออช่างมันแล้วกันนั่ง ไม่ได้เล่นนานเนี่ยโอ้ นี่คือบล็อกอะไร Black Iron เฮ้ยทำอย่างนี้นะ โอเคใช่จริงๆด้วยนะ ต่อไปก็ ไอ้นี้อ่ะ ชุบชุบ เรียบร้อยชุด Black Panther แล้วแล้วก็เราก็จะไปลุยกันเลยอะ เราจะไปลองใช้ชุด Black Panther กัน เนี่ย Black Panther ราชาวากันดา นี่หรอ จ้ะ มันมีแบบร่อนตัวสเต็งสามแล้วก็สปีด ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ้าวอ้าว อ้าว เนี่ย <laughs> แม่งก็สนุกดีนะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บจะไปไหนดี เราอยากสู้กับบอสอะเอาตัวอะไรดี B O S B O S S โจ๊กเกอร์เออเอาโจ๊กเกอร์ลองโจ๊กเกอร์ดีกว่า โจ๊กเกอร์ โอเคเดี๋ยวมันต้องใช้ clay อะ เพราะฉะนั้นผมไม่มี shovel ฮะ shovel shovel นี่ไง shovel shovel ชึบ ชึบ ชึบเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมว่าใช้ไปใช้ชุดไอรอนแมนมันน่าจะง่ายกว่านี้นะ เฮ้ยเรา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 เป็นไอ้นั่นนะ Black Panther เราต้องใช้ชุด Black Panther ดิเฮ้ย เออ เดี๋ยวขอแปลงร่างหน่อย แปลงร่างมาตัวอะไรดีเอาเอาตัวอะไรดี เอา Water Dragon แล้วกัน นี่นี่ Water Dragon อ่าอ่านี่ไงเจอแล้วใคร โอเคอะ ไปกี่บล็อกเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูก่อนนะ อ๋อต้องไอ้นี่โอเค แปลงร่างเป็นคนก่อน เวลา มันเยอะไง เออ ชี้ นี่ตรงนี้ก็มีแล้วก็อือหือ เราคือ Black Panther ราชาวากันดา ชึบ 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 กระโดดกระโดดเท่ดีนะ ชึบ ชึบชึบมันเหมือนบินแต่ที่จริงมันไม่มันไม่ได้บินอะมันร่อนตัว กินก่อนกินก่อนงำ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  ทำชุดของใครดี ไอ้นี่ก็ ไมโครสโคปนะ โอเคแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วก่อน โอเคได้ละ เราก็ใช้กล่องไฟมาอย่างนี้ ของเขาโกงจริงๆ โอเคเอาไป ก็หาสีเขียวจากแคคตัสแคคตัส น่าจะมีอยู่นะสีเขียวสีเขียว cactus green นี่ไง ยังดีที่มีอยู่ว่า นี่ดูดูการโกงมันต้องโกงอย่างนี้ถึงมันจะถูกใจ ต้องใช้แปดนั้นนะ ไม่ใช่แปดมันใช้เจ็ดเองแล้วก็ต่อไป ต้องทำยาด้วยเหรอ โอเคได้ โอ้โห ยุ่งยากจริงๆเลย โอเค ทำ purple crystal ก่อน อ๋อมีแล้ว ต่อไปก็ทำยาใช่ไหมยา poison เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะ นี่ไง blaze blaze rod แล้วก็ต่อไป เราต้องการอ่า cobblestone นะ โอเคทำอย่างนี้น่าจะจะไม่ผิด ชิบชิบนี่ไง ตั้งไหนแล้วก็ อ่ากระจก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  โอเคมันคันจมูกชิบหายเลย โอเคครับทำกระจกแล้วก็ไปตักน้ำอ่ะ มันต้องใช้ยา poison ชุบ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  ชุบ ต่อไปก็ใช้ Nether wart Nether wart มีหรือเปล่า Nether wart Nether วิธีหาของนะฮะ อ๋อเออ ไม่มี Nether wart นะ โอเค งั้นผมขอตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะ โอเค ได้มาแล้ว Nether wart โอเค ก็มาใส่เลย ก็เก็บไว้ ต่อไป ต้องใช้อะไรเนาะใช้อะไรใช้อะไร Spider Eye ใช้ตาแมงมุมเนี่ยนะ ตาแมงมุม นี่ไง เสร็จยัง เสร็จยัง เสร็จแล้ว โอเค ชิป ชิป สแตนลีย์ เฮ้ย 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 สแตนลีย์เจ็บนะ โอเค เดี๋ยวผมดูก่อน Amazonian Ingot อะไรเนี่ย เอ็น ที เอช Metal Ingot ใน Asgardian Your Box Symbiote ช้าง อะไร คอรัสซัส อันนี้ก็อันนั้นแหวนของกีแลนเทิร์น เดี๋ยวก่อนเมาส์เป็นไรเนี่ย Green Lantern Power Battery Alien Alien Technology Tesseract ก็ Comics ช้าง Cosmic ช้าง ได้ยัง โอเคได้แล้วนะ โอเคต่อไป ต่อไปนะ ใช้นี่ แล้วก็ นี่ ได้มาแล้วเดี๋ยวเราจะไปสู้กับมันกัน ขอนอนกัน นะครับ โอเค วันนี้ก็ชุด Black Panther มี strength นี่หว่า เราใช้ดาบ ดาบนี้น่าจะ one hit เค โอ แล้วเนี่ย มา เดี๋ยวเราต้อง teleport ไปที่ไกลแสนไกลกัน ต้อง teleport ตรงนี้ถึงจะสู้ แบบพวกมอนได้อะ ไอ้นี่เอาไว้เขี่ยยาได้นะเนี่ย โอเค นี่ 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 โอ๊ย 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 ไอ้นี่มันก็แรงเหมือนกันมา เราใช้ไอ้นี้ก็พอ อยากรู้ว่าตายปะ นอนนอนนอน เดี๋ยวกัน ว่าจ็อกเกอร์น่าจะโหดน่าดูนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ยานก่อน เราคราฟเลื่อย part ไหนนะน่าจะ part ที่แล้วหรือเปล่า อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะเก็บเก็บไป โอเคมาเดี๋ยวเราสู้กันกลางแจ้ง ชิบลุบลุบลุบโอ้โหโอ้โห Black Panther บินได้ครับอืมมา อ๋อ ไปชิดไปชิดตัวไม่ได้ไปชิดตัวไม่ได้ เราก็ยังไม่ลองความสามารถของ Black Panther เลยนี่นะนี่นี่ ดูเลือดโจ๊กเกอร์ดูเลือดโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์เหรอโจ๊กเกอร์ เฮ้อเฮ้อโจ๊กเกอร์มีเลือดเท่าไหร่สักอย่างลืมละ น่าจะสองร้อยปะเออน่าใช่ ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ก็จะก็จะ ปล่อยเขาเอ้ยชุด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 จะจะแตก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 จะแตกแล้วไป จบ ก็ได้อะไรเนี่ยอาวุธของโจ๊กเกอร์หรือเปล่า เอาไว้ part หน้าจะทำชุดโจ๊กเกอร์ นะถ้าผมว่างนะ แต่แป๊บนึงนะขอไปลองลองลองไอ้เนี่ยลอง skill ของ ของพ่อพี่ Black Panther เรา อ่าที ชิบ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  ชิบ ชิบอันนี้ก็ไม่มีอะไร ชิบ ชิบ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  ชีกดตัว V อะเป็นการ อ่าไปแบ็คแบ็คเพนไม่ใช่ไปที่วากันดา map นะถ้าจำไม่ผิด นะ ก็แล้วก่อนแล้วก่อน โอเคใช่จริงๆด้วย การไปที่ว่าประเทศวากันดานะ ไปง่ายๆอ่ะ มันจะแหลกนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอกลับ กลับประเทศประเทศประเทศไม่ใช่ประเทศเลย กลับไปโลกโลก overworld ก่อนโลวีใช่ไหมเออ จะจำเอาไว้ โอเคครับ กลับมาแล้วเฮ้อเฮ้อเฮ้อเต็มเลยเหลือสิบ เก้าเออบาร์บี บีมีอะไรเกิดขึ้น เห็น ไม่มีอะไร สรุปมีแค่นี้เหรอ ชุดของ Black Panther สามารถวาร์ปไปอย่างเดียว คือเอาง่ายๆ แค่ เอาไว้เก็บของไงนะ เอาไว้ไปเก็บแร่ไวเบเนียมมั้ง ผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วนะ มีชุดทางเออ เอาล็อกล็อกเอาล็อกเอาล็อก เมื่อกี้คนล็อกไหนทำให้ดูใหม่เนี่ยเฮ้ย คนล็อกอะ โจรชาวล็อก นี่ แล้วอยากรู้ damage มันเท่าไหร่ ในบ้านในบ้าน โอเค teleport กลับก่อนนะ สรุปคือมีแค่นี้จริงๆเหรอ ชุด Black Panther มันต้องอะไรอลังการกว่านี้ดิ มันก็ เออน่าจะมีแค่นี้จริงๆนะ ต้องเก็บเก็บ shovel โอเคไหนดูเก๋ ชุดสเท่อย่าอย่าอย่า อ๋อสแตนลีย์นึกว่าใคร นั่นมันคอยนั่นมันคอย รู้สึกว่ามัน drop drop อะไรสักอย่างอ๋อ drop drop Emerald Axe โอ้โห โอ้โหเยอะฟ้าว โอเค นะโอเคต่อไป ต่อไปแล้วก็เนี่ย เอ่อซ่อมชุดก่อนนะ ซ่อมชุดมันต้องนี่นี่ มั่ง โอเคซ่อม ชิบชิบ ต้องทำเพิ่มเสร็จแล้ว รู้สึกว่าต้องต้องใช้ string กับ slime ball string เออมันก็ลืมเหมือนกันนะว่า part ที่แล้วไปทำอะไรเพราะว่าไม่ได้ออกคลิปนานแล้ว ทำงี้ถ้าจำไม่ผิดเออใช่จริงด้วย อย่างน้อยยังก็ยังไม่ลืมอ่ะ ครับ น่าจะใช้ไม่หมดนะเนี่ย เออใช้ไม่หมดจริงๆด้วย เออนั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอไปเคลียร์หญ้าก่อน เคลียร์หญ้าเคลียร์หญ้า ไม่ใช่เคลียร์โอ้โหนั่นไงอย่างที่คิดเคลียร์หญ้าบ้านหาย โอเคแป๊บนึงขอซ่อมบ้านก่อน ถอยหน่อยจ้ะ อ้าว อ้าว โดนอะไร ทำไมอยู่ดีๆกลายเป็นไม้นี้เฉยเลย เราทำด้วยไม้เบิร์ดใช่ไหม เจริญจริงๆ ครับ แป๊บหนึ่งนะขอซ่อมบ้านก่อน ไม้หมดไม้หมดด้วยโอ้โห งานช้างนะครับ ดูได้ไม้อะไร ได้ไหม ตัดไม้ตัดไม้อะไรสักอย่าง ไม้ไม้ birch อ่ะ ตัดไม้ birch แต่ ได้ไม้โอ๊กเฉยเลย อืม โอเคกลับล่างก่อน แล้วก็เข้ากองไก่ก่อน โอเคครับ โอเค ซ่อมซ่อมซ่อม Black Panther ต้องมาซ่อมบ้าน โอเคครับ แต่ที่จริงที่วากันดามันก็มีของดีนะ Black Panther มันมันมี พวก block of iron แม่แม่ block of iron block block of gold อะ แจกฟรี ไม่คิดเงินนะ โอเค เสีย part นี้ก็ขอทำการจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ